เจริญพรยามเช้าวันนี้ มา ร่วมบุญถวายอาหารกับหลวงปู่ด้วยกัน สองหลวงปู่สองหลวงปู่ หลวงปู่ฮะ พ่อใหญ่ปู่ พ่อใหญ่ปู่เอ้ยพ่อใหญ่ปู่ พ่อใหญ่ปู่ ทานข้าวเด้อพ่อเด้อ นิมนต์พ่อทานข้าวเด้อ พ่อก็เป็นตาแพงแล้วในหน้าใสขนาดนี้ดู โอ้พ่อลุงก็หน้าใสครับวะพ่อลุงไผ ฮะ พ่อลุงไผ ไปภูเขาวะ หืม อ่าว่าพญายฟังนะพ่อ ไตรสิกขาทลามละตาราม จากอีสานถิ่นกันดารบ้านนอกนอก ไม่ต้องบอกก็ต้องรู้ว่าทุกเข็นแม่หลวงปู่ เป็นแดนดินนะ เป็นแดนดินดินแดน แค้นศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตใจ ง่าย ยึดใกล้ชิดพุทธธรรม นะครับ เป่าประกาศหลักคำสอนเกิดเป็นภูเขาตุงคะวาลีสีบวร ถอนสัมภาษณ์อาจใจชน ซึ้งกำซาบสมภพประสบสมัย เป็นแดนดินดินแดน ดินแดนยัง บ้านฟังไงครับแต่ว่าเป็น ไม่ไงน้อยเดียระดาษเป็นทัน ร่วมกันเป็นดงสูงยังปุ๊ หมู่ยัง ฮะ หมู่ยัง หมู่ขยุ่ง หมู่ขยุ่งยังเสือ ปู่ก็เป็นตาแพงนะวันนี้โอ้เบิ่งหน้าปู่ไตขนาดนั้นหน้าอีพ่อไตขนาดนี้เนี่ยอีพ่อก็เป็นตาแพงนะวันนี้ นี่คนอย่างนี้เป็นตาแพงเลยวะ ปู่สิไปนั่นอยู่วะไปภูเขาไปบ่ ไปบ่ มันคันขึ้นในนกเขาพอ คันลองมึงดูกูกูกูดู กูกูเร็ว ให้พรครูบาก่อนเร็วเอวังโหตุ เอวังโหตุ เอวังโหตุ สิทธมัทุ อิทังพลัง โอ้ปู่เนี่ยเป็นตาแพง หลวงปู่เป็นตาแพงอย่างนี้เลยหลวงปู่ ครูบาแพงเจ้าเลยพอ ครูบาแพงเจ้าเลยพอ โอ้ที่จะไปกรุงเทพอีกแล้วเดี๋ยวพฤศจิกายนครับ หามืออยู่ นัดเพิ่นไว้สิบสามเลยบ่แม่นถ้าต้องได้ไปปลายเดือนเนี่ย ครูบา ไปตรวจร่างกายอีกแล้ว พอดีอีพ่อสายยางที่พ่อเปลี่ยน เนาะ ไปอยู่บ่อยากไปบ่ อยากไปบ่ หลวงปู่กินแซ่บๆเด้อ เอาอยู่ลาบปะตองนี่เอาลาบเผาวะ ปู่อยากทานลาบเผาวะ หืม ว่าพญายฟังอย่างเดียว ท่านที่ไปทางไหนให้เลี้ยวหลังกลับของเก่า นะครับ ท่านได้เป็นหัวหน้านายคนอย่าหมั่นไง ได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมอย่างปู่ อย่าลืมอย่าง อย่าลืมก้อยยัง ก้อยยัง เอ้ยหนาเลยงองแงกงองแงกได้นะ งองแงกงองแงกได้แดดเนี่ยแล้วเนาะปู่เนาะ ปู่เป็นตะแพงอย่างนี้ได้มั้งเนี่ย มื้ออื่นก็วันพระแล้วได้มื้ออื่น ห่อเข้าสากแล้วบ่าใกล้จะออกพรรษาเบิ่งนกเจ้ามาหลายแล้วพร้อม นกเจ้าบินว่อน มันสิหนาวหรือว่าน่ะเมื่อคืนนี้เริ่มเย็นๆว่อยๆแล้ว อันอ้อยตาลหวานลิ้น แล้วสิ้นซาก แต่ลมปากเป็นยังปู่หวานยัง หวานยัง ฮะ หวานหูไม่รู้ยัง ฮะ ไม่รู้หาย อีพอแล้วบอกกินอีพอ สั่นน้ำทักปากละลายเด้อมันจะเว้าได้เด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ครูบาจะเอาให้สันเด้อ แซ่บอยู่เมื่อคืนแซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บคือบ่แซ่บแซ่บบ่ แพงเจ้าเลยปู่ครูบาแพงเจ้าเลยยังไงนะ แพงหลายเนี่ยโอ้ยน้ำลายเหยอย่างงี้นี่ อีพ่อคือน้ำลายเหยวะ เนี่ยปู่เนี่ยน้ำลายเฮ้ยเนี่ยปู่เนี่ย เนี่ยปู่เนี่ยน้ำลายเฮยน้ำลายเฮยเนี่ยปู่เนี่ยคนเป็นตะแพงวะกระลาดติดบ่ พ่อจะไปใส่แบบนี้ พ่อจะไปใส่ไปเลาะวะ ยักคิวด้วยกันไปยักคิวด้วย ไปภูเขาวะ ไปภูเขาวะไปภูเขาวะ อืม ไตรสิกขาเสขปฏิปทา เป็นที่ศึกษาสถานที่ศึกษา ศีลสมาธิปัญญาวะ แน่บอกว่า ไม่ใหญ่น้อยเดียระดาษเป็นพัน ร่วมกันเป็นดงสูง หมู่ขยุ่งย่างเสือ มีทั้งเครือเขาเกี่ยวเลี้ยวลงครึ่งลุม ให้กับซุ่มหมู่หน่อยทางผืดจอจีบ่พอแม่นวะ
บ่
แห้งเจ้าได้พอเลย
อีพ่อเป็นตาแพงแล้วนะไอ้มันนี่
ซุ่มหมู่หน่อยก็คือดังเดียวกัน ร่วมกันปกคุ้มทางเงา ให้แก่ยัง ให้แก่ลูกโคเถ่าปู่เป็นลูกโคเถ่าเลยปู่ มัก
หันโตต้นใหญ่
มีชีวิตอยู่ได้สบายบางคือกัน สังคมคนเฮานั้น มันเป็นอย่าง เฮาก็ได้อาศัยพึ่งพากันไว้ คือจังเมื่อข้าแก่เกียนดินให้เกียนแก่ขั้นมันไปหอนา เมื่อที่ใดยัง เมื่อที่ใดยัง ฮะ
ไปว่านะเมื่อแก่เกียนบ่ปู่
ว่าวเป็นเนาะจ้ะเนาะเอาความบอกมาเลยพอ นะ เนี่ยปู่นะความบอกหลายเนี่ยปู่ โอ้ ลูกชายแม่สอนเขาบอกเราหลาย แม่สอน แม่สอนแล้วแพ้ผู้บ่ายเลยพอเป็นยังไง เป็นเน่หน่อยเรามาเที่ยวสักผ้าให้เลยก่อนเราสิเมื่อเรามาจังหัน แต่นายเอาผ้ามาแม่ซักให้ ซักผ้าแล้วย่างเมื่อเนาะเนาะย่างไกลเลยผู้เฒ่าเขาย่างไปยี่ลัดธงไปวัดนิเพศ ตั้งแต่ยังบ่ท่านเปลี่ยนชื่อเป็นวัดนิเพศไปเลย ผู้บามาบ้านแพทย์เนี่ยเราพาไปวัดเลยย่างเฮ้ยไปน้ำครัวล่ะมันก็อยู่เฮียน <laughs> ลูกหลานหลายๆเราพาย่างลัดธงไปเลยแล้วก็ โอ้ เราไปสุมือเนาะพ่อเนาะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ต้องบ่ขาดไปวัดเลย แต่เจ้ายังบ่บวชบ่แลครูบามาเราพาไปวัด แต่ข้ามีแต่พ่อใหญ่เลย อันนี้แต่ปู่จูมอยู่ก็ปู่ท่านปู่ลี่ไปเลย ปู่เพ่งปู่เพ่งเนาะ รุ่นเก่าสามใบเทาปู่ท่านปู่เพ่ง ปู่ลี่ เนี่ยพ่อมองบอกคนหนึ่งเนี่ยพ่อมองผูกคอตายแม่นวะ เนี่ยพ่อมองผูกคอตาย ไม่มีหิน กองนั่งอมบอกว่าเนี่ยพ่อมอง ยากขนาดนี้ กล้าไปโลกขั้วกลางคืนเลยแต่ก็แต่เนี่ยพอมองผูกคอตายนี่มัน <laughs> เนาะยากเลยครับยาก ปู่ก็เป็นตาแพ้เบิ่งหน้าตาจะดูอ้าวเก็บไว้เร็ว ใช่ไหมล่ะ เออเออ ว่า พ่อเจ้าคือเป็นตาแพงครับพ่อมันนี่ อีพ่อคือเป็นตาแพงครับพ่อ ต้องหัวให้หน่อยเร็ว ต้องหัวให้คุบาลหน่อยเร็ว เร็วพ่อเร็วเร็วต้องหัวเร็วต้องหัวต้องหัวต้องหัวให้ไหนไว้ อ่ะ อ่ะอ่ะ เออสวยสวยสวย อ๋อเบาตาเลยครับ อืม อืม สวยสวยสวยปู่ลูกหัวปู่ลูกพาแว่นตาเลย เดี๋ยวเพิ่นมาหัน ปู่ก็เป็นตะแพงนะมัน ปู่ปู่ก็เป็นตะแพงนะมัน หน้าใส หน้าใสหน้าใส ทานข้าวอิ่มแล้วไปภูเขาวะไปปะ ไปภูเขาก่อนเนาะ อยากอยู่เริ่มไป โอ้ยโอ้ยมันแพงจะได้พอ แพงนะแพงมาเราเป็นตะแพง เนี่ยปู่เราเป็นตะแพงเลยเนี่ยปู่ โอ้ยเนี่ยปู่เนี่ยคนเป็นตะแพงเลย อันนั้นเนี่ยปู่นวลวะอันนั้นเนี่ยปู่สมภพเลยเนี่ย อันนี้ปู่สมภพอันนี้ ปู่สมภพอันนี้ปู่นวลอันนี้อันนี้ปู่นวลเนี่ยนะปู่นวลเนี่ย ปู่นวล หันหน้าขึ้นเร็ว โอ้ยเบิ่งแดดขนาดเลยมือนี้พอ มือนี้แดดสองวันแล้วแดด ดูท่าทีนี่จะหนาวแล้วนะ อ่าเมื่อเช้านี่ก็มีฝูงนก กระสานกเจ้ามาเยอะแล้ว นกเจ้ามาลงหนองแล้ว เริ่มจะมา บ่งบอกคือน้ำจะขอดขอดแล้ว นกกระสามาแล้ว อากาศดีช่างจะได้เร่งเร่งงานหน่อย เมื่อกี้ก็ติดฝน ทำงานกันไม่ได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วย น้ำก็เยอะแล้วเต็มสระแล้ว อุดมสมบูรณ์แท้ปีนี้ ข้าวพันธัญญาหาร โอ้ ปีนี้น้ำลายดอกไม้ธรรมชาติสวยงาม ธรรมชาติดีจิตใจคนก็ดีนะ ธรรมชาติสวยงามจิตใจสวยงาม ธรรมชาติร่มรื่นจิตใจร่มรื่น ธรรมชาติมันดีจิตใจคนก็ดี อ่าใกล้จะออกพรรษาลาพระเจ้าเข้าหน้ากฐินแล้ว อีกเวลาอีกหนึ่งเดือนหน่อยๆแล้วก็ห่อข้าวสากแล้วนะ ข้าวกระยาสาก อ้าวยังไงนี่ห้องแท้เลยนี่อยากไปแล้วบ่ เขี้ยวเอื้องแล้วบ่เนี่ยอยากไปแล้วอยากไปแล้วอีปู่ หันหน้าตรงๆแล้ว เบิ่งซองปู่นี่คือกันบ่เนี่ย ซองปู่นี่คือกันบ่ซองปู่นี่ ซองปู่นี่คือกันบ่คือกันบ่ซองปู่นี่ อู้ อือวินแซ่ใหม่ก็บ่ได้ขี่ ขี่ไปมือนึงก็จะชาร์จแบตอยู่เครื่องมือพุ่นขี่ไป สองร้อยเมตรก็ได้ แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟแล้ว รถใหม่เฉยๆสงสัยจอดไว้ที่ร้านนานมั้ง แบตเสื่อมคุณภาพแล้ว โอ้ลุงสมภพเนี่ยอันนี้ อันนี้ลุงศรีนวลนั่นนี่แน่นเหรอ แน่นวะปู่แน่นเหรอ แน่นวะ ให้พรครูบาเร็วบ่านี่ แล้วเอวังโหตุ เอวังโหตุ โหตุ อ่ะอยากพาหลวงปู่ไปภูเขาก่อน หยุดการถ่ายทอดสดเช้าวันนี้ แต่เพียงแค่นี้อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันที่ทุกท่าน มาร่วมถวายภัตตาหารเช้ากับ หลวงปู่ ขอทุกท่านจงมีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ